สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับ Mr. Review อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมมีสินค้า 1 ตัวมาแนะนำนะฮะสำหรับคนที่ มีการ เกษตรนะฮะหรือว่าปลูกผักสวนครัวนะครับผมแล้วก็อยากที่จะประหยัดน้ำนะฮะผมจะมีเจ้าเซตนี้มาฝากตัวนี้นะครับจะเป็น Garden Misting เซต2นะครับผมก็คือเขาจะ มีเป็นเซตเลยนะครับผมข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างเลยนะครับผมโอเคเริ่มจากตัวแรกนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสายยางนะฮะ สายยาง PE มาให้ทั้งหมด2ม้วนนะฮะม้วนหนึ่งก็ตกประมาณ10 เมตรนะครับผมแล้วก็มีท่อแยก2ทาง1ชิ้นนะครับ ข้อต่อสวมไว2ชิ้นนะฮะข้อต่อก๊อกน้ำ1ชิ้นนะครับผมเทปสำหรับพันท่อนะฮะ1ม้วนนะฮะแล้วก็มีหัวนะครับผมเป็นหัวรดน้ำนะก็จะเป็นหัวหยดน้ำนะฮะ แล้วก็หัวพ่นหมอกนะครับผมมาให้2หัวนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะใช้พ่นหมอกหรือว่าหยดน้ำนะถ้าหยดน้ำก็เหมาะสำหรับพื้นดินนะครับผมแต่ถ้าเป็นหมอกก็อยู่ข้างบนนะครับสามารถต่อไปข้างบนได้ก็ให้มันเป็นหมอกลงมานะครับแล้วก็มาดูตรงท่อนะก็จะมีจุกท่อ3ทางนะครับ มีก้านยึดท่อนะฮะมีข้อต่อท่อ3ทางนะฮะแล้วก็จุกปิดท่อนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะเป็นข้อต่อทางเดียวนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะเริ่มจากผมแกะออกมานะตัวนี้ก็จะมีพวกข้อต่ออะไรมาให้นะครับนี่ฮะที่ผมบอกจะเป็นก้านตัวนี้นะครับ ก็สามารถปักไปในดินนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็ ไว้ต่อกับไอตัวสายตัวนี้นะสาย PE นะครับผม แล้วก็มี ข้อต่อเร็วมาให้นะฮะอันนี้เป็นข้อต่อ2ทางนะครับนี่ฮะสามารถหมุนเข้ากับก๊อกแล้วก็ต่อ2ทางได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น ข้อต่อเร็วนะครับผมไว้ต่อกับก๊อก2ทางอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ต่อกับสายยางนะฮะ ต่อสายยางได้นะฮะนี่ฮะ นี่ก็จะเป็นสำหรับหมุนเข้าเกลียวก๊อกน้ำนะครับ โอเคมีประมาณนี้ แล้วก็เทปพันท่อนะฮะสำหรับ เวลาต่อเข้ากับก๊อกน้ำแล้วมันมีการรั่วของน้ำหรือว่าการซึมเนี่ยเราใช้ตัวนี้พันไปตรงเกลียวนะครับผมแล้วก็หมุนนะมันจะช่วยได้นะ ต่อมานะครับ เขาจะมีหัวรดน้ำมาให้นะอย่างที่ผมบอกว่าคือมี2แบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบหมอกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบหยดน้ำนะฮะสามารถเลือกได้นะครับเราจะอยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็มีพวกข้อต่อหลายอย่างเลยอย่างที่ผมบอกเลย อันนี้จะเป็นข้อต่อ3ทางนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบเป็นข้อเป็นข้อเลยนะครับผมก็จะเวลาเราเอาสายยางยัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะ รัดได้ดีนะครับผมตัวนี้ก็เป็นท่อเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะมีให้2แบบนะครับ แล้วก็มีจุกปิดนะมันเยอะมากนะผมอาจจะ รื้อมาให้ไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในนี้แหละ นะฮะ พวกจุกปิดอะไรอยู่ในนี้แหละ เนี่ยฮะ เยอะเยอะมากเลยคือบอกได้เลยว่าซื้อเซตหนึ่งเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสาย PE นะฮะยาวประมาณที่ผมวัดนะ10 เมตรนะครับหรืออาจจะยาวกว่านั้นนะครับ มาให้2ม้วนนะครับอยู่ในนี้ม้วนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหา ชุดทำการเกษตรนะหรือว่าใครที่ปลูกผักสวนครัวนะครับเวลารดน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเปลืองน้ำใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรามีเจ้าเซตนี้เนี่ยเราสามารถต่อเข้ากับก๊อกน้ำแล้วก็เปิดนะครับหรือใครมีเครื่องปั๊มน้ำก็สามารถใช้เครื่องปั๊มน้ำได้จะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าใช้ก๊อกน้ำเนี่ยแรงดันมันจะไม่พอนะครับเวลาน้ำไหลไปเนี่ยถ้าสมมุติเราต่อสายยางไปประมาณ 10-20 เมตรเนี่ย น้ำที่อยู่ปลายสายยางเนี่ยมันก็จะเบานะครับถ้าเราใช้ก๊อกน้ำธรรมดาแต่ถ้าเรามีปั๊มน้ำเนี่ยความแรงมันก็จะคงเสมอไปนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันจะช่วยแรงดันน้ำให้ดีกว่านะครับนะประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจ Garden Misting นะฮะเซต2ตัวนี้นะแล้วผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดนะฮะแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อนะจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับใครสะดวกแบบไหนสามารถเลือกได้นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ส่วนลดนะฮะสามารถเข้าไปกดติดตามร้านค้าได้นะครับจะมีคูปองส่วนลดให้นะสามารถเอาไป ลดสินค้าได้นะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะกับสินค้าตัวใหม่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ